แอนไปเป็นพิธีกรของ Miss Global ค่ะ ใช่ปะวะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆมันแอนไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเป็นประเด็นเลยนะคะ เพราะว่า point ที่แอนจะจะสร้างขึ้นมาไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องชุดหรือว่าเรื่องเอ่อร้านชุดเลย มันเกี่ยวกับความอดทนของนางงามในวงการนางงาม ซึ่งมันไม่ได้เป็น Field of Lavender แล้วก็ Rainbow ตลอดเวลาใช่ไหมคะ ในชีวิตของเราตอนเรามีเป้าหมายจะมีคนที่ไม่ support เราที่ support เราที่ไม่ชอบเรา คือมันเป็นเรื่องที่ธรรมดามากแล้วอันนี้คือประเด็นที่แอนอยากพูดถึงค่ะว่าทุกอย่างในใน journey ของแอนนะคะ ไม่ได้มาแบบง่ายๆ แล้วก็อยากให้เป็น inspiration แล้วก็แรงบันดาลใจให้ทุกคน push ตัวเองไปตามความฝันแม้แต่จะมีคนที่ support หรือไม่ support ซึ่งเรื่องของโอ้ชุดไหนเอ้ยร้านไหนชุดไหนคือแอนคิดว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่ามันคือใน
ในอดีต
อดีตใช่ มันคือในอดีตแล้ว มันไม่ได้เป็นอะไรที่เป็น point ที่แอนกำลังที่จะศึกษาออกมา
แต่น้องแอนได้เห็น feedback ไหมคะว่ามันมีเสียงแตกบางคนก็แบบอุ๊ยน้องแอนสะใจจังเลยอีกฝั่งหนึ่งก็แบบว่าเออไป
กลายกัน
เพราะว่าแอนพูดในการตอบว่าแอนตอบดีหลายคนบอ
ไปทำเดือดความเดือดเดือดร้อน
ค่ะ
กว่าแอนตอบดีเหมือนว่าไม่ได้อย่างเงี้ยคนแอนรู้สึกยังไงกับ feedback ที่ผ่านมาบ้างครับ
ก็ทุกคนมีมีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วก็แชร์ความคิดเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะแอนไม่ได้พูดเพื่อที่จะไปไปด่าหรือว่าไปอะไรค่ะนี่คือมุมมองของแอนแอนไม่ได้เคยหวังดีกับเอ่อหวังไม่ดีกับใครเลย แล้วก็เอ่อก็อยากให้ทุกคนคิดถึงสิ่งที่เขาพูดก่อนที่จะพูดออกมา แล้วก็ไม่อยากให้แบบคะ
เปล่าเปล่าครับมันเสียงข้างหลังมันงั้น
ไปต่อเลยลูกไปต่อ
ไม่ไม่ได้อยากให้ใครไปสร้างประเด็นในเรื่องที่ที่แอนพูดที่ไม่จริง
ต่อเลยลูก
อย่างบาง
กลายตอนนี้มัน
มันเป็น
คนก็จะบอกว่าแบบมันเป็นความบางคนก็บอกว่าเหมือน positive แต่มันแบบว่าแต่อีกฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็จะรู้สึกว่าฟังแล้วเอ๊ะมันยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยน้องแอนรู้สึกยังไงบ้างเสียงมันแตกเออ
กระแส
อ๋อเอ่อสำหรับแอนนะคะ แอนไม่เคยที่จะพยายาม in influence negativity เลย แอนบอกเสมอว่าแอนมีแพลตฟอร์มที่อยาก spread positivity ให้ทุกคนให้ใช้แพลตฟอร์มมาเป็นพลังบวกให้ทุกคน สิ่งที่แอนพูดแอนก็พูดจริง แอนไม่ได้มีแบบความหมายแบบใต้นั้นเลย คือขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ดี แล้วก็ใช้เวลาของเรามาเป็นคนดี
บาง บางทัวร์บางคนเขาไปอาจจะไปโจมตีร้านต่างๆที่แบบ
อันนี้อืม
อาจจะเป็นการเข้าใจผิดแอนอยากจะบอกอะไร
ใช่มีอันนี้คือการเข้าใจผิดค่ะเพราะว่าเหมือนที่แอนได้พูดไปนะคะ
เออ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 
ประเด็นคือไม่ได้อยากพูดถึงเรื่องชุดหรือว่าเรื่องเอ่อร้านร้านชุดเลย
อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับตรงนี้เลย มันเกี่ยวกับความพัฒนาใน journey ของเรา
อืม
อ่ะแล้วพอวันนี้เราได้เป็นแอนชิลีเราได้เจอคนนั้นไหม
แอน
แอน
ครับแอน
โทเนีย
โทเนียโพซิ
แอนโทเนียโพซิเราได้เราได้เจอเขาไหมอ่ะ
พี่คะกว่าหนูจะมาสร้างชื่อให้ตัวเองได้
อ่า
จำชื่อไม่ได้
ต้องไม่ชื่อแอนแล้วว่าแอนหลายคนแล้ว
แอนไหน
เออเราได้เจอพอเราเป็นมีชื่อเสียงเนี่ยเราได้เจอดีไซเนอร์คนนั้นไหมณวันเนี้ย
ตกใจ ณวันนี้
ก็ ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่ามันก่อนต่อก่อน Miss Universe Thailand แอนก็บอกว่ามันคือ journey กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้
กังกังวลไหมคะว่าหลังจากนี้มันจะมีปัญหากันระหว่างตัวเรากับห้องเสื้อนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนี้เราก็อาจจะต้องมีโอกาสได้ใช้หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น
ก็แอนแอนก็หวังว่าคนที่เราได้ร่วมงานด้วยเห็นว่ามันคือในอดีต แล้วก็ถ้าอยากร่วมงานก็ยินดีมากๆเลยค่ะ คือมันไม่ได้เป็นอะไรที่ควรที่จะแค้น เพราะว่าถ้าเราใช้ชีวิตแบบนั้นเราก็จะไม่มีความสุข
อ๋อแสดงว่าเราก็ไม่ได้ติดใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ไม่ได้ติดอะไรเลยค่ะ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ชีวิต
ใช่มันมันคือการเรียนรู้ในชีวิตของเรา จะมีเหมือนที่แอนได้พูดตลอด จะมีคนที่ไม่ชอบหรือว่าไม่ support คือมันธรรมดามากๆเลยค่ะ
หรือที่เป็นเรื่องเพราะว่าแม่ชมกับพี่หนุ่มอยากรู้
อยากรู้ว่าเป็นใครเป็นร้านไหนอะไร
เออหรือเปล่ามันก็เลยแบบมีความ
ใช่แต่ว่า
อย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่ได้ไม่ได้บอกด้วยนะคะ
ไม่ได้บอกหลังไมค์ใช่ไหม
เพราะว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่
เหมือน
อ่
สำคัญค่ะ
เขาโกรธแทนเราด้วยเลย
า
ไม่ <laughs> ก็ได้พูดกับแม่แม่ชมแล้วก็ทางทางทีมทุกคนนะคะว่านี่ไม่ใช่ประเด็นที่อยากมาพูดถึงแค่อยากเล่าให้ฟัง
อืม อืม
เพราะว่าพี่หนุ่มก็ถามว่าโอเคมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นบ้าง
ในชีวิต
แล้วก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็น เส้นทางนางงามมันไม่ได้เป็นอะไรที่ง่ายเหมือนที่ทุกคนคิด
อ่ะไม่งั้นพี่ถามไปพอเรื่องนั้นมันเกิดขึ้นกับเรา
อย่างอย่างที่พอเป็นเป็น
มันทำให้แรงเขามีแรงผลักดันกับตัวเราหรือว่าต้องสู้แค่ไหนถึงจะ
มากขึ้นใช่ค่ะ เพราะมันทำให้เราเห็นว่าเราอยากได้มันเยอะขนาดไหน เรา อยาก push ตัวเองไปถึงจุดนั้นจะทำยังไงบ้าง
อืม
ด้วยที่อาจจะไม่ได้มีเส้นทางที่แบบ แบบเคลียร์สำหรับเราใช
สวยหรู
อะอย่างที่เป็นข่าวไปมันมีแบรนด์ไหนที่ติดต่อมาหลังหลังจากนั้น
่
หลังจากนั้นไหม
ไหมคะว่าเขาอาจจะเอ๊ะหรือเปล่าเอ้ยหรือจะเป็นเราแล้วเขาไม่ติดต่อมาพูดคุยไหมหรือ
เออเออมีไหม
ได้ได้เช็คบ้างไหมลูก
อะไร
ส่วนตัวไม่ไม่ไม่มีค่ะ แต่ว่าต้องถาม
ไม่ได้มาถึงเรา
ไม่ได้มาถึงแอนค่ะ
ถึงทีมงาน
ใช่
ถึงทีมงาน
แอนแต่ว่ามันมีอีกกระแสหนึ่งที่บอกว่าหลายคนว่าคิดว่าแบบทีมเรามันเข้าใจผิดกับเรื่องนี้หรือเปล่าในอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
อาจจะอาจอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้ค่ะ
กับเรื่องนี้เออ
แต่ว่าจริง ๆ มันก็เหมือนที่แอนพูดมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเสื้อผ้าหรือเรื่อง
อ่าอ่า
ร้านชุด มันแค่อยากเล่าให้ฟังค่ะ ใช
อ่าฝากถึงเป็นพิธีกรหน่อยจ้า
่ อะไรนะคะ
ติดตามผลงานกับผล
final ไง
อ๋อใช่ครับ
งานปีนี้ปีนี้อ่า
คืนนี้
ใช่ปีนี้อ๋อโอเคพรุ่ง
เจออะไรก่อนอ่าเจอเจออะไรก่อนเจอ
พรุ่งนี้
วันนี้เลยนะคะวันนี้แอนจะเดินทางไป
อะไรก่อนบอกวันนี้
เออ
Cambodia นะคะ
ค่ะ
เออ
ไปเป็นไปเป็นพิธีกรของ
เออ
Miss Global นะคะ
global
ขอฝากทุกคนเชียร์การด้วยนะคะ Miss Thailand Global ไปคว้ามงกุฎให้คนไทยนะคะ เราได้ Miss Intercon แล้ว Miss เอ่อ
ไปเนี่ยไปเนี่ย
Miss Planet แล้ว
มีแพเน็ต <laughs> ใช่ไอมีน
Next is Miss Global นะคะก็ฝากทุกคนไปเชียร์
เออ
ไปไป follow live ติดตาม like comment share ทุกอย่างนะคะ
ได้ครับ
แล้วก็ไปดูผลงานของแอนบนเวทีนะคะ เป็นพิธีกรสาวสวย
อ่า
เออ
ใช่ ดูลุกดูลุกฉ่ำ
ดู
โอ
แน่นอน
ลูกสาว
ใช
เคนะ
่
ขอบคุณ
โอเค
ค่ะ
ค่ะน้อง
ขอบคุณ
อ่ะถ่าย
แอน
นะคะ
รูปถ่ายรูป insert insert สวยๆไปแอน
อินเสิร์ตนิดนึงลูก
เออ
พี่แอนเดี๋ยวให้พี่พี่
ไหนๆก็
มองต่ำอ่ะแอนแอน
แอนชิลี
แอนมองสูงบ้างแอนมองสูงบ้าง
แอน มองพี่แอนชิลีหน่อย
มองพี่เขาเออเออมองสูงบ้างเออ
มองพี่แอนชิลีหน่อย
อีกรูปหนึ่งอีกรูป
แล้วแอนลองพี่หน่อย
แอนโทเนียอายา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 
อันสีทองสีทอง
อายาอายา
น้องแอนก็พี่ลูก
อันสีทองสองข้าง
แอนมองพี่แอนนาเสือหน่อยเร็ว
อุ้ยกูให้ก็ได้
แอนนาเสือมองแอนนาเสือหน่อยเร็ว
อันสีทองอันสีทอง
แอนนิ่ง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 
อันสีทองอันสีทองอันสีทองสีทอง go the girl the girl the girl
น้องแอนอีกทีหนึ่งลูกหนึ่งสองสามสวยสวยสวย
พี่ลายิ้ม แอนโย
น้องแอนสวยๆนะแป๊บนึงโอเคค่ะ
กูเป็นกูกูโกรธถ้ากูเป็นดาราอยู่ห่างกูอย่างนี้นะ แต่การขนาดนี้สัตว์
พี่แอนเดี๋ยวพี่แอนคอยพี่วิวถ่าย